คลิปการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านดงเมือง ดงเมืองวิทยา เวทคณิตคิดด้วยเพลง เรื่องการบวกแบบเวทคณิต ในการจัดทำคลิปการสอนในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ให้นักเรียนได้เรียนรู้เทคนิคการบวกเลขแบบเวทคณิต 2. ให้นักเรียนเกิดทักษะการบวกเลขหลายหลักทีละหลายๆจำนวน 3. สร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาคณิตศาสตร์
คุณครูครับคุณครู สมมุตินะสมมุติว่าผมทำใบงานไม่เสร็จ แล้วคุณครูจะตีผมไหมครับ
ไม่ตีหรอกค่ะ คุณครูไม่ตีนักเรียนนะคะ นักเรียนมีอะไรหรือ
คุณครูครับ สมมุติว่าผมนั้นไม่เข้าใจ การบวกเลขหลายๆหลักทีละหลายๆจำนวน คุณครูจะดุผมไหมครับ
ไม่ดุค่ะ คุณครูจะไม่ดุนักเรียนนะคะ มานี่ค่ะ คุณครูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิมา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 ลองสิมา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 ลองบวกเลขกัน การบวกเลขนั้นถ้าจะให้ดี เราต้องมีวิธีคิดง่าย
มีลือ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 
ๆก็มีสิ
วิธีอะไรอะไรอะไร
ก็เวทคณิตไงมาลอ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 งดูฮ่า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 
นักเรียนไม่เข้าใจ การบวกเลขหลายๆหลักทีละหลายจำนวนใช่หรือเปล่าคะ เรามาเรียนรู้การบวกเลขหลายหลักทีละหลายๆจำนวนกันเลยนะคะ เพราะคุณครูมีการบวกเลขแบบง่ายๆโดยใช้เทคนิคการบวกแบบเวทคณิต มาให้นักเรียนได้เรียนรู้ไปพร้อมกับความสนุกสนาน ร่วมร้อง เล่น เต้น คิดเลข ไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ
การบวกแบบเวทคณิตนั้นคิดเร็วพันจะได้คำตอบไวให้นำเลขโดนนั้นใส่ให้นำเลขโดนนั้นใส่อย่าช้าเร็วไวเอามาบวกกันอย่าช้าเร็วไวเอามาบวกกันถ้าผลบวกเกิน9ไปนั้นถ้าผลบวกเกิน9ไปนั้นรีบใส่จุดให้ฉันแทนจุดทดทันทีการบวกเวทคณิตดีดีการบวกเวทคณิตดีดีจะบวกกี่ทีก็คิดเหมือนเดิมจะบวกกี่ทีก็คิดเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในกิจกรรมเวทคณิตคิดด้วยเพลง คลิปนี้คุณครูจะสอนเรื่องการบวกแบบเวทคณิตนะคะ มีหลักการง่ายๆ ดังนี้ 1. นักเรียนจะต้องนำเฉพาะเลขโดดมาบวกกัน 2. ถ้าผลบวกของเลขโดดนั้นมากกว่า 9 เราจะต้องใส่จุดแทนการทดกำกับไว้เหนือตัวเลข ที่เป็นตัวบวกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะดูทิศทางโดยจะบวกจากบนลงล่างไปจนหมดแถว โดยเราจะเริ่มบวกตั้งแต่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพันไปเรื่อยๆ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่ 1 การบวกเลขแบบเวทคณิตนะคะ เราจะมาดูการบวกเลขที่มี1หลักก่อน เลข1หลักเราจะเริ่มจากบวก5บวก6บวก7นะคะ อันดับแรกเราต้องเริ่มบวกที่หลักไหนก่อน หลักหน่วยก็คือเลข5บวกเลข6ใช่ไหมคะ5บวก6ได้เท่ากับ11เกิน9ไหมคะ เกิน เพราะฉะนั้น10เราก็ใส่จุด ส่วนเลข1นะคะ เราก็เอาไปบวกกับเลข7ต่อ1บวก7เป็นเท่าไหร่คะ1บวก7เป็น8ต่อไปเราไปดูในหลัก10หลัก10เราไม่มีตัวเลข อย่าลืมนะคะ ย้อนกลับมาดูในหลักหน่วยก่อน มีกี่จุดคะ มี1จุด เพราะฉะนั้น1จุดนี้เราก็ไปใส่หลัก10เราก็จะได้ว่า5บวก6บวก7เท่ากับ18ต่อไปไปดูตัวอย่างที่2 9บวก5บวก6เหมือนเดิมค่ะ บวกหลักหน่วยก่อน9บวก5ได้เท่าไหร่คะ ได้14 14มากกว่า9ไหม14มากกว่า9ถ้ามากกว่า9เราก็ใส่จุดใช่ไหมคะ ส่วน4เราก็เอาไปบวกต่อกับ6 4บวก6ได้10ใช่ไหมคะ เกิน9ไหมคะ เกิน9เพราะฉะนั้นเราก็ใส่จุดลงไป ส่วนเลข 0 ด้านล่างเราก็เอามาใส่ด้านล่างนะคะ ทีนี้เราไปดูที่หลัก 10 หลัก 10 เรามีตัวเลขไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ แต่ให้มาดูว่าในหลักหน่วยเรามีกี่จุดคะ มี 2 จุด เพราะฉะนั้นเราก็นับเลย 1 2 แล้วเราก็เอาไปใส่ในหลัก 10 เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้คำตอบเป็น 20 นะคะ การบวกเลข 1 หลัก พอจะเข้าใจหรือยังคะ ต่อไปไปดูการบวกเลขที่มีค่ะ ต่อไปเราก็จะบวกเลขที่มี 2 หลักกันนะคะ มาดูตัวอย่าง 19 บวกด้วย 37 บวกด้วย 26 อันดับแรก นักเรียนจะต้องบวกเลขโดดในหลักหน่วยก่อนนะคะ 9 บวก 7 ได้ 16 ใช่ไหมคะ 16 มากกว่า 9 ถ้ามากกว่า 9 เราก็ใส่จุดใช่ไหมคะ จากนั้น 6 เราก็เอาไปบวกต่อ 6 บวก 6 เป็น 12 12 มากกว่า 9 ไหมคะ มากกว่า ถ้ามากกว่า 9 เราก็ใส่จุดนะคะ จากนั้นเราก็เติม 2 ลงข้างล่าง เมื่อบวกหลักหน่วยเสร็จแล้ว เราก็จะไปบวกในหลัก 10 แต่น่าอย่าลืมนะคะ ว่าก่อนจะไปบวกหลัก 10 นักเรียนจะต้องย้อนกลับมาดูก่อนว่าในหลักหน่วยเราฝากจุดไว้กี่จุด เราฝากไว้ 1 2 2 จุดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนำ2ไปบวกด้วย 2 บวก 1 เป็น 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 2 เป็น 8 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 19 บวก 37 บวก 26 มีค่าเท่ากับ 82 ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ 15 บวกด้วย 54 บวกด้วย 70 47เริ่มแรกเหมือนเดิม บวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยของเรามี 5 บวก 4 5 บวก 4 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 9 นะคะ ถ้าได้ 9 ใส่จุดไหม ไม่ใส่นะคะ เพราะว่ามันไม่เกิน 9 นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอา 9 ที่ได้ไปบวกกับ 7 9 บวก 7 เป็นเท่าไหร่คะ 9 บวก 7 เป็น 16 16 เกิน 9 ไหมคะ ถ้าเกิน 9 เราก็ต้องใส่จุดลงไปนะคะ จากนั้นตัวเลขที่เหลือเราก็ใส่ลงข้างล่างนะคะ ทีนี้จะไปบวกในหลัก 10 เราต้องย้อนกลับมาดูในหลักหน่วยก่อนว่าเราฝากจุดเขาไว้กี่จุด ฝากไว้ 1 จุด เราก็เอา 1 จุดไปบวกกับ 1 1 บวกด้วย 1 จุดมีค่าเป็น 2 2 บวก 5 มีค่าเป็น 7 ใช่ไหมคะ ซึ่งยังไม่เกิน 9 ถ้ายังไม่เกิน 9 เราไม่ต้องฝากนะคะ7 ไปบวกกับ 4 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 11 ใช่ไหมคะ ถ้า 11 มากกว่า 9 ไหมคะ มากกว่า ถ้ามากกว่าเราก็จะต้องเติมจุดลงไปบนหัวเลข 4 นะคะ จากนั้นตัวเลขเราก็วาง ลงในแถวถัดไป ทีนี้เราจะไปบวกในหลักร้อย หลักร้อยไม่มีนะคะ แต่อย่าลืมว่าในหลักสิบเราฝากจุดไว้กี่จุดเมื่อกี้ ฝากไว้1จุดนะคะ เพราะฉะนั้น1ตัวนี้ก็จะไปอยู่ในหลักร้อยนะคะ เราก็จะได้คำตอบว่า16บวก54บวก47มีค่าเท่ากับ116นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เรามาดูการบวกเลขที่มากกว่า2หลัก ตัวอย่างเช่น 258,144 บวกด้วย 34,958 บวกด้วย 288,291 ทีนี้เราจะทำยังไง เราก็วางเลขเหมือนเดิมนะคะลูก วางเลข นักเรียนจะต้องวางเลขให้ตรงหลักนะคะ แต่ละหลักวางเลขให้ตรงหลัก เมื่อวางเลขเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องเริ่มบวกที่หลักไหนก่อนคะ เริ่มบวกที่หลักหน่วยก่อน หลักหน่วยของเรามี4บวก8 4บวก8ได้เท่าไหร่คะ ได้12ใช่ไหมคะ12เกิน9ไหม เกิน9ถ้า12เกิน9เราก็ใส่อะไรคะ ใส่จุดลงไปนะคะ ทีนี้2เราก็เอาไปบวกกับ1 2บวก1เป็น3นะคะ ทีนี้ต่อไปเมื่อบวกหลักหน่วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปบวกต่อในหลัก10กัน ก่อนที่จะไปบวกหลัก10อย่าลืมนะคะ ย้อนกลับมาด้านหลังสักนิดนึง ดูก่อนว่าหลักหน่วยเรามีอะไรฝากไว้หรือเปล่า เรามีจุดฝากไว้1จุดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องนำจุดที่ฝากไว้ไปบวกเข้ากับ4ด้วย4บวกด้วย1จุดเป็น5ใช่ไหมคะ5บวก5เป็น10 10เกิน9ไหมคะ10เกิน9ถ้าเกิน9ต้องทำไงคะ เกิน9เราก็ต้องฝากไว้ด้วยจุดใช่ไหมคะ แล้วทีนี้0ก็ไปบวกต่อกับ9ใช่ไหมคะ0บวก9ได้เท่ากับ9นะคะ ต่อไปเมื่อบวกหลัก10เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปบวกต่อในหลักร้อยนะคะอย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะไปบวกในหลักร้อย นักเรียนจะต้องย้อนกลับมาดูในหลัก10ของเราก่อน ว่าในหลัก10ของเราฝากจุดไว้ไหม เราฝากไว้1จุดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาจุด1จุดไปบวกกับ1 1บวก1เป็น2ใช่ไหมคะ2บวก9เป็น11ใช่ไหมคะ11 11มากกว่า9หรือเปล่า มากกว่า ถ้ามากกว่าเราต้องทำไงคะ เราต้องใส่จุดใช่ไหมคะ ฝากจุดไว้ ทีนี้ส่วนเลข1ที่อยู่ด้านหลังเราก็เอาไปบวกต่อกับ2 1บวก2เป็น3ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็บวกเสร็จเรียบร้อยแล้วในหลักร้อย เมื่อบวกหลักร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะไปบวกในหลักพันต่อนะคะ หลักพันของเรา อย่าลืมนะคะทุกครั้งเลยก่อนจะไปบวกในหลักพันต้องย้อนกลับมาดูในหลักร้อยก่อนว่าหลักร้อยเราได้ฝากจุดไว้หรือเปล่าฝากไว้1จุดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องเอา1ไปบวกกับ8 1บวก8เป็น9ใช่ไหมคะมากกว่า9ไหมไม่มากถ้าไม่มากเราก็ต้องไม่ต้องใส่จุดแล้วก็ไปบวกต่อไป9บวก4ได้เท่าไหร่คะ9บวก4ได้13ใช่ไหมคะซึ่ง13นั้นเกิน9ไหมคะ เกินถ้าเกินเราทำไงใส่จุดบนหัวเลข4ใช่ไหมคะจากนั้นเราก็เอา3ไปบวกต่อ3บวก8ได้เท่าไหร่คะ ได้11ใช่ไหมคะ11เราก็เกิน9ไหมเกินถ้าเกินเราก็ฝากจุดไว้นะคะส่วน1เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะเมื่อเราบวกหลักพันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูหลักต่อไปก็คือบวกในหลักหมื่น ก่อนจะไปบวกในหลักหมื่นอย่าลืมนะคะอย่าลืมต้องย้อนกลับไปดูหลักพันก่อนว่าหลักพันของเรามีจุดฝากไว้กี่จุดเอ่ย2จุดใช่ไหมคะ1 2เพราะฉะนั้น2จุดนี้เราจะต้องเอาไปบวกกับ5เป็นเท่าไหร่คะ เป็น7ใช่ไหมคะทีนี้7ไม่เกิน9ถ้าไม่เกิน9ไม่ต้องใส่จุดนะคะบวกต่อไปเลย นะคะ7บวกด้วย3ได้เท่าไหร่คะได้10 10เกิน9ไหมคะเกินถ้าเกินเราก็ต้องใส่จุดใช่ไหมคะใส่จุดลงไป ส่วน0ที่เหลือไปบวกกับ8 0บวก8ได้เท่ากับ8นะคะ หลักหมื่นเมื่อเราบวกหลักหมื่นเสร็จแล้วเราก็ไปดูว่าในหลักถัดไปมีเลขให้บวกไหมอ๋อตอนนี้มีไหมคะมีถ้ามีอย่าเพิ่งบวกนะคะ อย่าลืมว่าก่อนจะบวกในเลขถัดไปทุกครั้งเราจะต้องย้อนกลับมาดูตัวเลขที่อยู่หลักด้านหลังก่อนฝากไว้กี่จุด ฝากไว้1จุดเพราะฉะนั้น1บวกกับ2เป็น3ใช่ไหมคะ3บวกกับ2เป็น5นะคะเราก็จะได้ผลบวกของข้อนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 581,393นะคะ มาดูตัวอย่างการบวกเลขหลายหลักกันนะคะ จากโจทย์เขาบอกว่าให้หาคำตอบโดยใช้การบวกแบบเวทคณิต โจทย์ของเรามีอะไร 45,125,393 5,362 บวกด้วย 1,078,905 เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนไม่ต้องไปหนักใจนะลูก ใช้หลักการบวกแบบเวทคณิตเหมือนเดิมนะคะ คือบวกเฉพาะเลขโดดนะคะ ถ้าเกิน 9 แล้วก็ใส่จุดเป็นตัวทดนะคะเรามาบวกเลขในหลักหน่วยกัน2บวก5นะคะ2บวก5เป็น7ใช่ไหมคะ7มีค่าน้อยกว่า9เราไม่ต้องใส่จุดนะคะเราบวกไปเลย ต่อไปดูหลักที่2คือหลัก10 6บวก0นะคะ6บวก0เป็น6นะคะ มีค่าน้อยกว่า9แล้วก็ไม่ต้องใส่จุดนะคะ ต่อไป ตัวที่3นะคะ3บวก9 3บวก9ได้เท่าไหร่คะ3บวก9ได้12มากกว่า9ไหมมากกว่า9ถ้ามากกว่า9ทำไงคะเราก็ใส่จุดใช่ไหมคะใส่จุดลงไปจากนั้น2แล้วก็เขียนไว้เลย ทีนี้ต่อไป ก่อนจะไปบวกเลขหลักถัดไปเราต้องมาดูก่อนว่าในหลัก ร้อยของเราเนี่ยเราฝากจุดไว้ไหมฝากไว้ไหมคะฝากไว้ถ้าฝากไว้นะคะเราก็ต้องเอาจุดไปบวกกับ5 1จุดบวกกับ5เป็น6ใช่ไหมคะ6บวก8ได้เท่าไหร่คะ เก่งมาก6บวก8ได้14นะคะ6บวก8ได้14 14เราก็ใส่อะไรคะลูก ใส่จุด ใส่จุดแล้วก็เขียน4ลงไปนะคะ ทีนี้ต่อไปเราจะบวกในเลขถัดไปเราต้องย้อนกลับมาดูก่อนว่าเลขที่เราบวกไปเมื่อกี้ฝากจุดไหมตอนนี้เราฝากไว้1จุดนะคะถ้าฝาก1จุด1จุดไปบวกกับ2ก็เป็น3ใช่ไหมคะทีนี้3ไปบวกกับ7เป็นเท่าไหร่คะ3บวก7เป็น10ใช่ไหมคะซึ่ง10มากกว่า9เราก็ใส่จุดเมื่อใส่จุดเสร็จแล้ว0เราก็เขียนลงไป ต่อไปเราจะไปบวกเลขตัวถัดไปเราก็ต้องย้อนกลับมาดูก่อนว่าเราฝากจุดไว้ไหมตอนนี้เราฝากไว้1จุดนะคะจุดไปบวกกับ1ก็เป็น2 2บวก0ได้2น้อยกว่า9เราก็เขียนลงไปเลยนะคะ ทีนี้ต่อไปจะบวกในเลขถัดไปย้อนกลับมาดูด้านหลังได้ฝากจุดไหมคะไม่ได้ฝากถ้าไม่ได้ฝากเราก็บวกธรรมดา5บวก1เป็น6แล้วก็ใส่6ลงไปเลยนะคะส่วน4ตัวนี้ไม่มีตัวไหนบวกแล้วก็ดึงลงมานะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้ว่า 45,125,362 บวกกับ 1,078,905 บวกกันแล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ บวกกันแล้วมีค่าเท่ากับ 267 จากตัวอย่างที่คุณครูอธิบายมา ทีนี้พอจะเข้าใจหลักการบวกเลขกันหรือยังคะ ว่าเราจะมีวิธีบวกยังไงให้บวกเลขหลายๆหลักทีละหลายๆจำนวนได้ง่ายขึ้น ใช่เลย เราก็ต้องใช้เทคนิคการบวกแบบเวทคณิตนะคะ ถ้าอยากให้เก่งนักเรียนจะต้องฝึกนะคะ ฝึกบ่อยๆ ย้ำบ่อยๆ แล้วเราก็จะเก่งเองนะคะ ใครจำเนื้อหาไม่ได้ นักเรียนย้อนกลับไปฟังเพลงดูนะคะ
คุณครูครับ ผมเข้าใจแล้วครับ ว่าการบวกเลขแบบเวทคณิต เป็นการบวกเฉพาะเลขโดด ถ้าผลบวกเกิน 9 จะใช้จุดแทนการทดกำกับไว้เหนือตัวบวก และทิศทางการบวกจะบวกจากบนลงล่างจนหมดแถว โดยเริ่มจากหลักหน่วย 10 ร้อย พัน ไปเรื่อยๆ จนครบทุกหลัก ใช่ไหมครับคุณครู
ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลย
คุณครูครับ แล้วถ้าเป็นโจทย์ปัญหาจะคิดอย่างไรครับคุณครู
ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาก็คิดเหมือนกันค่ะ แต่นักเรียนจะต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาและโจทย์ถามหาอะไร
อ๋อ คุณครูครับ ผมเข้าใจหลักการบวกแบบเวทคณิตแล้วครับคุณครู
ถ้าเข้าใจแล้ว ไหนลองสรุปบทเรียนการบวกเลขแบบเวทคณิตให้คุณครูฟังอีกรอบสิคะ
การบวกแบบเวทคณิตให้นักเรียนนั้นคิด แบบนี้กันนะให้นำเลขมาเฉพาะเลขโดดให้นำเลขมาเฉพาะเลขโดดแล้วจับเลขโดดนั้นมาบวกกัน ให้จับบวกไปทีละหลักก่อน เริ่มหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย ถ้าผลบวกนั้นเกิน9ต้องรีบเอาจุดใส่แทนทดทัน ให้วางจุดบนหัวเลขตัวนั้นอย่าช้ารอพันรีบบวกกันเลยนะ
เป็นไงบ้างคะ นักเรียนสนุกสนานกับการร้องเล่นเต้นคิดเลขด้วยการบวกแบบเวทคณิตกันหรือเปล่าคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปการสอนจบแล้ว นักเรียนเกิดทักษะและได้เทคนิคการบวกเลขหลายหลักทีละหลายๆจำนวน นักเรียนจะเกิดการผ่อนคลายและสนุกสนานไปกับกิจกรรมการเรียนออนไลน์ ด้วยกิจกรรมเวทคณิตคิดด้วยเพลง พบกันใหม่ในคลิปการลบเลขแบบตรงหลักนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย